แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดตอนนี้กำลังให้ความสนใจในตัวเอ็ดมอนด์ แท็ปโซบา กองหลังตัวเก่งของเลเวอร์คูเซ่นครับ หลังมีทีมงานจากทางเยอรมนีนะครับแนะนำว่าเด็กรายนี้มีของ โดยเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ครับจากการรายงานของสื่อสำหรับกองหลังทีมชาติบูกินาฟาโซครับย้ายมาลุยตารางบอลทีมห้างขายยาเมื่อตลาดหน้าหนาวปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าตัว สิบห้าจุดห้า ล้านปอนด์ครับซึ่งเจ้าตัวถือว่าปรับแนวทางการเล่นได้เข้ากับทีมอย่างรวดเร็วนะครับและกลายเป็นตัวหลักของทีมไปแล้วในตอนนี้ โดยรายงานระบุว่ามีทีมงานของแมนยูไนเต็ดในเยอรมนีนะครับได้แนะนำกับทางสโมสรว่าให้ลองพิจารณาแข้งรายนี้ดูเพื่อเป็นทางเลือกในการเสริมแนวรับ ซึ่งตอนนี้ได้มีทีมแมวมองไปเช็คฟอร์มแล้วนะครับ และแท็ปโซบาเองก็ฟอร์มเด่นเหลือเกิน ทั้งนี้เอ็ดมอนด์ แท็ปโซบาครับมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านปอนด์ และแม้ว่าเจ้าตัวจะเพิ่งเซ็นสัญญาฉบับใหม่ออกไปนะครับ ทว่าก็ไม่มีรายงานว่าจะมีตัวเลขลดลงไปเกี่ยวกับการฉีกสัญญาเลยนะครับ
What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed. I hear a lot of people talk.